ความในใจของครูตุ่นจ้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะครูตุ่น varanit channel channel นะคะ มีแต่คนถามว่าคอนเทนต์หยังครูตุ่นเฮ็ดคอนเทนต์หยัง ครูตุ่นเป็นคนชอบทำค่ะ ชอบทำ ชอบทำในที่นี้ไม่ใช่ทำแต่ตะกร้าอย่างเดียวนะคะ ทำดอกไม้ ทำการเกษตร ทำอาหาร ตัดเสื้อผ้า <laughs> ครูตุ่นก็ทำคือมันทำเยอะมาก รักอันนั้น เสียดายอันนี้ อยากจะทำหลากหลายน่ะ เนาะพี่น้องเนาะอยากเฮ็ดหลากหลายนี่นะ <laughs> นี่ครูตุ่นทำตะกร้าอันนี้นี่สิบใบ เพื่อนสั่งสิบใบนะคะ สวยไหมคะ สิบใบ ออกโทนชมพู นะคะสิบใบนะคะ และอย่างอื่นครูตุ่นทำไหมทำค่ะทำ ขนาดเล็กนี้ก็ทำค่ะ อันนี้มีหูหิ้วด้วย ครูตุ่นทำแต่ครูตุ่นเอาไปใส่ต้นไม้ค่ะ ใส่ต้นไม้นะคะ รุ่นนี้ก็เหมือนกันครูตุ่นก็เอาไปใส่ต้นไม้ ใส่โดยเฉพาะราชินีสีทองครูตุ่นใส่แล้วครูตุ่นเอาไปเป็นของ แสดงความยินดีกับเพื่อนเพื่อนครูที่เขาเกษียณนะคะเนาะ เนี่ย ต้องขออภัยนะคะ พูด ไทยพูดอีสานปนกัน <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อเนี่ยครูตุ่น สานลงมาสายไอ้ที่มันเป็นสายเนาะค่ะเนาะเนี่ย ที่เป็นหูหิ้วครูตุ่นสานลงมาจนถึงด้านล่างนะคะ เพื่อล็อกมันไว้ไม่ให้มันหลุด พ่อแม่พี่น้อง ตัดเสื้อผ้าใส่เองครูตุ่นก็ตัด ทักเสื้อใส่เองครูตุ่นก็ทักค่ะ ก็เลยยังบ่รู้ว่า จะเอาคอนเทนต์อะไร <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหลากหลายนี่ละ มันจัง ได้เบิ่งหลายอย่างนะจ๊ะเนาะ งานเกษตรนะครูตุ่นก็มักเลยค่ะเด้อขุดดินขุดเอง ขุดดินขุดเองตัดต้นไม้นี่ ก็ตัดเองค่ะคันบ่เฮ็ดจักไปสิเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ บ่มีคนเฮ็ดให้คันสิจ้างเขาก็บ่มีเงินค่ะ เว้าซื่อๆนี่ล่ะ บ่มีเงินค่ะ อันนี้ก็คือกันครูตุ่นก็ ดีใจดีใจเขาเขาสั่งสิบใบ ครูตุ่น ขาย ขายให้หมู่เนาะค่ะใบละห้าสิบบาท แพงบ่พี่น้องว่าแพงบ่เนี่ย สูงสูงสิบนิ้วค่ะ สูงสิบนิ้ว ฐาน ฐานกว้างสี่ สี่นิ้ว ฐานยาว หกนิ้ว ห้าสิบบาทแพงบ่คะ <laughs> แต่ปานนั้นก็ดีใจดีใจเด้อนี่เด้อดีใจว่ามี มีคนสั่งสิบใบนะคะเนาะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ บ่มีเรื่องมีราวหยังแต่หากอยากมาเล่า อยากมาเว้าให้หมู่ให้พี่ให้น้องฟัง บางคนว่าเฒ่าแล้วคือบ่อยู่ซื่อ อยู่ซื่อๆจั่งใดอยู่ซื่อๆคือคนเป็นง่อยเนาะค่ะเนาะ คนที่อยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดอิหยังเลยคือคนเป็นง่อย เป็นง่อยเป็นง่อยภาษาอีสาน <laughs> เป็นง่อยเป็นหยังล่ะ เป็นคนพิการเป็นง่อยเฮ็ดอิหยังบ่ได้หั้นนะ เขาเอิ้นเป็นง่อย <laughs> เนี่ยครูตุ่นซ่อนลงมาจนถึงข้างล่าง บ่มีหลุดค่ะ บ่มีหลุดดึงจั่งใดก็บ่หลุดเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้นะครูตุ่นก็มาอ้างแค่นี้แหละค่ะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ อย่าว่าครูตุ่นยังเป็นเฮ็ดคอนเทนต์อีหยัง เฮ็ดมันทุกอย่างนะคะ รักพี่เสียดายน้อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อจ้าเด้อบางเทื่อก็กินให้เบิ่งบางเทื่อก็ปลูกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย